สวัสดีครับ เจอกับพี่เทิดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวประจวบนะครับ ข้างหลังผม ตอนนี้ผมมาอยู่บนเรือของผมเองเพื่อมารอทดสอบเรือพิเศษ เราเรียกเรือด่วนพิเศษลำหนึ่งนะครับ เป็นเรือกู้ภัย เดี๋ยวเราไปลองดูว่าเรือขนาด 39 ฟุตของบริษัทซีแมนนะครับกับเครื่อง 200 แรงม้า 3 ตัว จะทำความเร็วได้มากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม วู้ ตอนนี้นะครับผมก็ประจำอยู่ที่แท่นกัปตันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองขับลำนี้กันนะครับว่าความเร็วของเรือด่วนของโรงพยาบาล จะเร็วมากแค่ไหน ไปดูกันครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการทดสอบเรือ 39 ฟุต 200 แรงม้า 3 เครื่องยนต์ของบริษัทซีแมน หวังว่าทุกท่านจะสนุกกับการทดลองครั้งนี้ ไว้มีโอกาส เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปเรือเจ๋งๆ ของซีแมนในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ